คือคนไม่ค่อยเข้าใจคำว่าไลฟ์โค้ชกันเนาะเห็นคนออกมายืนพูดสอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตก็เรียกว่าไลฟ์โค้ชไม่ใช่ไลฟ์โค้ชเป็นอาชีพนะคะที่จะต้องไปเรียนไป certify มานะคะกับสถาบันระดับนานาชาติ สอนเรื่องของการตั้งคำถามค่ะไลฟ์โค้ชจะไม่สอนใครนะคะจะเป็นผู้ตั้งคำถามเพื่อให้คนที่เราโค้ชเนี่ยเขาได้คำตอบด้วยตัวของเขาเองนี่คือไลฟ์โค้ชนะคะครูง้อสวมหลายหมวกค่ะครูง้อสวมหมวกของการเป็นครูด้วย ครูนี่ก็ต่างกับโค้ชนะใช่ไหมโค้ชคือนักถามครูเป็นคนที่บอก เช่น ครูสอนกอไก่ขอไข่นะครูง้อสอนอะไรครูง้อก็จะบอกกรรมวิธี1 2 3 4ทำอย่างไร อันนี้เขาเรียกหมวกครู หมวกนักสร้างแรงบันดาลใจก็คือเอาแนวคิดดีๆ แล้วก็แชร์สิ่งนี้ออกไป อันนี้ก็เป็นอีกหมวกหนึ่งหมวกนักบำบัดอีกหมวกหนึ่งใช่ไหมคะฉะนั้นเรามีหลายหมวกมาก ครูอยากให้เข้าใจก่อนเพราะว่าเวลาเราตีเหมาบางทีมันจะทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้ ถ้าคนบอกว่าหากินกับความเชื่อ เราต้องให้เขาเข้าใจอีกว่าคำว่าความเชื่อของเขามันคืออะไรใช่ไหมเพราะคนบางคนเข้าใจว่าความเชื่อคือเป็นเรื่องของความศรัทธา เป็นเรื่องคือ เหนือธรรมชาติ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะความเชื่อ มันเป็นศัพท์ของถ้าเป็นทางจิตวิทยาเราเรียกว่า beliefs หรือระบบความเชื่อยกตัวอย่างเช่น สมมุติคนหนึ่งคนบอกว่า ฉันไม่เชื่อว่าคนอย่างฉันจะรวยได้ นี่ก็คือความเชื่อนะ ฉันเชื่อว่ารักดีๆไม่มีอยู่จริง นี่ก็ความเชื่อนะ ฉะนั้นเราไม่ได้มาทำงานกับการที่บอกว่าเฮ้ย เราต้องเชื่อแล้วศรัทธานะไม่ใช่นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าทำงานกับระบบ belief system ของมนุษย์ ที่ครอบงำมนุษย์ไม่ให้มนุษย์เติบโตอันนี้ใช่